ครับ
ช่วงปิดตลาดนั่นเองนะคุณจุ้ยมอง action ในเรื่องราวของตลาดเป็นเช่นไรคะ
ก็ช่วงบ่ายนะฮะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเปิดมาก็บวกนะฮะก็ ตอบรับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจนะของจีน นะก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วนะฮะภาคบ่ายที่เปิดมานะตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆเลยนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะฮะก็มีแท่งที่ปิดเหนือหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าขา short ของเรานะฮะตั้งแต่ช่วงเช้า จบครับ จบ
อืม
นะฮะไม่รอด
แล้วจะเปิด
ไม่รอดรอบนี้นะส่วน time frame daily ก็เหมือนกันนะฮะดูแล้วนะสิ้นวันไม่ ถ้ามาตรงนี้แล้วนะก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะโดน stop loss ขา short ไปด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เอาไงต่อ นะครับใน time frame daily เนี่ยพอสามารถยืนเหนือหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ปรับเปลี่ยนเป็นขา long แล้วก็ stop loss ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดนะครับผม ส่วนใน time frame
เดี๋ยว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 
ครับ
เป็นเป็น long stop loss เท่าไหร่พี่ขออนุญาตจดไว้ก่อนนะฮะ
เก้าเก้าห้าครับ
โอเคเก้าเก้าห้านี่คือตัวเลข วันนี้ เวลานี้กับคุณจุ้ยที่เราขอคอยมานานเพราะคุณจุ้ยเป็น short มานานนั่นเอง วันนี้ ตลาดหุ้นไทยเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยอ่ะส่งเสียงส่งเสียงเชียร์
แต่ช่วง ช่วงใกล้ปิดตลาดอะห้ามพลิกนะเพราะว่าณตอนนี้อะถ้าเทียบกันหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดมันก็ประมาณสักสองจุด
เอ้ยช่วยกันหน่อยเบ่งกันหน่อยนักทุนแล้ว ไหนนักทุนที่ฟังและชมรายการตอนนี้มีมาห้าร้อยคนแล้วช่วยกันคนคอมเมนต์ให้พี่ม่อนหน่อยแล้วของเชียร์ของเชียร์ เซ็ตสู้สู้อ่ะแล้วเราเขียนคำว่าเซ็ตสู้สู้ให้หน่อยนะจะได้บรรยากาศสู้ในฝั่งแบบ short ได้หน่อยอะไรนะท่านทักทายมาแล้วคุณจุ้ยไม่เป็นไรเราก็คุยกันไปเรื่อยๆพี่ม่อนขอส่งเสียงหน่อย ขอแรงใจขอคอมเมนต์หน่อย มาเมื่อพี่ม่อนทำพิธีมันจะเกิดอะไรขึ้นนักลงทุนไทย เราพร้อมใจกันเลยนะฮะ หนึ่งสองสามเซ็ตสู้สู้ไม่มีใครคอมเมนต์กับพี่เลยจุ้ยพี่เล่นคนเดียวโอ้ย มิตรรักแฟนคลับพี่ไปไหน เอฟ ซี คุณจุ้ย คุณจุ้ยเริ่มเปลี่ยน คอมเมนต์คำว่าเซ็ตสู้ๆให้พี่ม่อนหน่อยแล้ว ต้องรอประมาณสักห้าวิ เฮ้ยเหนื่อยพี่ม่อนช่วยดีอาร์เอ็น
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
ดี ที วี แป๊บหนึ่งอะช่วยกันหน่อยห้าร้อยคอมเมนต์มามา ทำไมพี่ม่อนถึงกำไม้กำมืออย่างนี้เพราะวันที่ยี่สิบหกมีคำตอบอืมอืมนี่วันที่เท่าไหร่แล้วนะฮะสิบหกกับยี่สิบหกอีกสิบวันอืมอืม มีคำตอบวันนั้นอืมอืม จัดแล้วก็รอคำตอบจากคุณจุ้ยนั่นแหละว่าโอ้ กลับไปแอดหน้า short เป็นหน้า long แล้ว ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ช่วยกันหน่อยนะ เซ็ตสู้สู้มีคนบอกเชียร์เซ็ตลงมาด้วยนะ เซ็ต fifty ลงมาไม่ไม่ ทุกคนแล้วช่วยพี่ม่อนหน่อยแล้ว คอมเมนต์คำว่าเซ็ตสู้ๆกันแล้วเพราะอะไรทำไมถึงมีเรื่องราวนี้จะมีคำตอบในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี่ให้จะได้ อ่าเป็นคำตอบ Exclusive จริงๆอ่าพร้อมแล้วใครที่ยังไม่ได้ลอง เป็นไบแอดหน้าลองแล้วสู้ๆ โอ้โหและไม่น่าเชื่อเลยคุณจุ้ยที่เราคุยกับคุณจุ้ยเมื่อเช้านี้ทีเด็ก Asset ในพอร์ตการลงทุนนักลงทุนไทย Asset ทีเด็กกับ China มาแบบหืมปังปังปังพี่มัวแต่ทำธุระไม่ได้ซื้ออีกแล้ว
นี่ฮะทีเด็ก อี ที เอฟ ทีเด็ก
อ่า
ล่าสุด เก้าบาทเจ็ดสิบห้า ครับ
อ่าใครยังมีลูกมีหลานอายุยังไม่ถึงยี่สิบอ่า เปิดพอร์ตซื้อที่เด็กไว้ก่อนนั่นเองนะฮะ
ค่อยๆสะสมได้ฮะ
อืมมีปันผลด้วยใช่ไหมฮะ
มีฮะมีฮะ
อืมได้ได้เป็น asset อย่างหนึ่งนะฮะเราดูคนเรามีความคิดจะไปเล่นคริปโตก็ได้ asset ทางด้านตลาดหุ้นแต่ว่าเป็น asset ในแง่การลงทุนคือ อี ที เอฟ นั่นเองนะฮะลงทุนค่ะ โอเคอ่ะมีคนเล่นกับเราห้าคนห้าคนพี่คูณห้าเป็นเลเวลเลทก็แล้วกัน
โอ้โห
เท่ากับห้าสิบ
เทรดฟิวเจอร์มีเลเวลเลท
เทรดกับนักลงทุนคุยกับนักลงทุนมีเลเวลเลทคอมเมนต์ห้าให้คูณสิบก็แล้วกันเท่ากับห้าสิบแรงม้าแทนนะฮะ
อย่าลืมอย่าลืมส่งดาวให้พี่ม่อนด้วยนะฮะส่งดาวให้ด้วยนะ
โอเค เอาไม่เอาดาวไม่เอาดาวดาวไม่ค่อยมีความหมายกับพี่พี่ไม่ชอบดาว
เอาดาว ดาวได้ตังค์นะพี่
โอ้ย ตลาดหุ้นไทยมีล้านคนจุ๋ยเอ้ยคนมาดูเราแค่แสนคนได้แสนดาวมันจะได้กี่เซน เราไม่ใช่แบบแบบอะไรนะแบบอืมอะไรนะ แบบข่าวดาราอะไรอย่างเงี้ยเขาไอจีเขาไปเป็นล้านภายในสิบวันไอเราทำมาสิบปี <laughs> อะ แบบไร เอาแค่แสนคนก็พอละอยู่กับพี่อ่ะอืม สิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดก็พอละ ถ้าเป็นเช่นนั้นเองก็คือ stop loss เก้าแปดแปดเอ้ยเก้าแปดเท่าไหร่นะฮะ
เก้าเก้าห้าครับขาลอง
อ๋อเก้าเก้าห้า โอเคนะ
แต่ต้องแต่ต้องเบาๆมือหน่อยนะครับเพราะว่าดูฮะ วัวไทมันค่อนข้างสูงนะครับนี่วัวไทสูงนะ
โอ้โหแกว่งแรงสิบสี่จุดเลยแม่เจ้า อืม สิบสี่จุดเลยโอเค รับได้รับได้ไม่เป็นไรรับได้รับได้ อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เคยเจอมาแล้วห้าสิบจุด
ครับโอเคครับ
โอเคอ่ะห้าสิบจุด อ่ะต่อไปหุ้นก็เหลือเอ้ยทองคำค่ะเชิญค่ะคุณจุ้ยทองคำ
สำหรับทองคำนะก็ยังทรงๆนะฮะล่าสุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหรียญ นะครับขา short ยังอยู่ฮะ Trailing Stop หนึ่งเก้าห้าหกนะฮะ time frame สี่ชั่วโมงแนวเด้งหนึ่งเก้าสามสี่แนวต้านนะฮะ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วน แล้วก็ไฮไลท์สำคัญคืนนี้นะฮะตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งนะฮะ ดอกเบี้ยเฟดครับผมคาดว่าจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าเซอร์ไพรส์ ศูนย์จุดห้า นะผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าถ้าเซอร์ไพรส์ ศูนย์จุดห้า นะ
พังกันทั้งโลกเลย ตัวใครตัวมัน
แล้วเราเพิ่งมาเปลี่ยน long วันนี้โอ้เจ๊งแน่เลย เปลี่ยน long SET Fifty ตาย โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยจรนเวท
โอเค ชีวิตคนเรามันก็มีบ้างถูกบ้างแหละ ถูกมาก มันไม่ใช่อืม มันไม่ใช่คนละอ่ะเชิญค่ะ
ทองคำก็นี่แหละฮะขาย short เหมือนเดิม นะฮะ
stop เท่าไหร่คะ สต็อป ทองคำ
Trailing stop หนึ่งเก้าห้าหกครับ
อ่า trailing stop หนึ่งเก้าห้าหก ค่ะ อ่ะได้ค่ะสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง ต้านหนึ่งเก้าสามสี่
ค่ะใครจะเทรดคืนนี้
นะฮะแล้วก็ รับ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนครับผม
โอเคค่ะ มาหมดละทองคำต่อไป ยู เอส ดี อ่า ยู เอส ดี
ยู เอส ดี นะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะบาทแข็งค่า
อืม
นะฮะวันนี้บาทแข็งค่าล่าสุด สามสิบสามบาทสามสิบแปด นะฮะ ขาลอง ยู เอส ดี Future เรามี Trailing Stop ที่ สามสิบสามบาทยี่สิบแปด นะครับ
อืม
ก็ อืมก็ยังถือว่าได้ลุ้นนะถ้าถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ย เพราะดอลลาร์มันก็ควรจะแข็ง
สามสิบสามบาทจุดศูนย์แปดนะฮะ
สองแปดฮะ
อุ้ยสองแปดโทษทีค่ะ
สามสามสองแปด
อืมจะแก้มา คนเทรดเทรดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยค่าเงินนะคลึกครื้นกัน โอเคอ่ะได้ค่ะ
อัปเดตด้วยนะฮะวันนี้จรนเวทไม่ถูกหวยครับผม
หมดละ
โดนกินครับผม
ค่ะ โอเค หุ้น พี อาร์ เอ็ม
ถัดไป
หมดละ
ไปด
อืมู
พี อาร์ เอ็ม ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่หกบาทสิบห้าครับ
ค่ะหุ้นเรือจอดสนิทสิทธิ์ใส่หน้า
บาท ห้า ใส่หน้านะครับสตอป เอ่อห้าบาทเก้าห้า นะครับ กลุ่มไฟแนนซ์วันนี้เนี่ยชักเริ่มมาดีนะครับ
ค่ะดอกเบี้ยขึ้นเนาะอืม่
ชักเริ่มมาดี เอ อไปไปดูไฟแนนซ์นิดนึงขอดู
เชิญค่ะ
ยกกลุ่มเลยผมมองว่า เริ่ม เริ่มน่าสนใจแล้วกลุ่มไฟแนนซ์ เอ่อ
แล้ว กลุ่มไฟแนนซ์
ขอเริ่มเริ่มดูที่ เอ็ม ที ซี
อืม
เอ็ม ที ซี Time Frame Daily สังเกตนะฮะ มีลักษณะของการยกโลแล้วก็ทำท่าจะ break high ละสำหรับ Time Frame Daily ท่าเริ่มมาละท่าเริ่มมาละสำหรับ
ค่ะ
เอ็ม ที ซี นะครับ ขอเช็ค Weekly นิดนึง
ค่ะ
Weekly Weekly ยังไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่ามาเผชิญแนวปะทะใหญ่แถวๆห้าสิบบาท แล้วก็ไม่หลุด อันนี้คือ เอ็ม ที ซี
อืม
นะครับ แล้วก็อีกตัวที่ผมว่าดูดีในส่วนของ Weekly ก็คืออ่า เค ที ซี
ค่ะ
เค ที ซี เนี่ยผมมองว่าสวยนะฮะใน Time Frame Weekly
อื ม
นะฮะเห็นไหมฮะมียกโลนะฮะแล้วก็ High ก็สูงขึ้นนะครับ ส่วน Time Frame Daily นะครับนะวันนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะปิดเหนือ หกสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า นะซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดกลับตัวใน Time Frame Daily พอดีเลยนะครับ ก็ก็น่าสนใจสำหรับ เค ที ซี ครับผม
ค่ะค่ะอ่าใครมีหุ้น เอ็ม ที ซี เค ที ซี แล้วสวัสดิ์แล้วฮะตัวอีกตัวหนึ่ง
สวัสดเอา Time Frame Weekly ก่อนนะฮะ Weekly ก็ Weekly ก็ลงมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มาเจอแนวปะทะใหญ่แถวๆห้าสิบห้าบาทนะครับ ส่วน Time Frame Daily ก็ต้องรอลุ้นนิดนึงนะครับลุ้นให้กลับไปปิดเหนือ ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ครับ
อ่าอ่าไหนไหนนักทุนถามด้วยอีออนโอ้โหมากันแน่นเลยกลุ่มการเงินนะฮะ
อีออน ดู Weekly ก่อนนะฮะ
ค่ะ
อีออน Weekly เขาดีอยู่แล้ว นี่ คล้ายๆ เค ที ซี เมื่อกี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ มีลักษณะการยกโลแล้วก็ break high สำหรับ อีออน ส่วน Time Frame Daily เมื่อเมื่อเมื่อวันจันทร์นะฮะ ก็สามารถที่จะยืนเหนือ สองร้อยสอง บาทได้แล้ว เมื่อวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ค่ะ
ก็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 ดูดีครับ อีออน เค ที ซี
อืมค่ะแล้วมากลุ่มแบงค์ค่ะคุณเจริญเวชยกโลยกไฮหรือยัง K-Bank กับ บี บี แอล ค่ะ
กลุ่มแบงก์วันนี้ก็ Impact ตลาดเชิงบวกนะครับผม ดูอะไรก่อน K-Bank นะฮะ
ค่ะ
K-Bank เอา Weekly ก่อน Weekly อ่ะโดยภาพรวมก็ยังไม่เสียอาการถึงแม้ว่าจะร่วงมาค่อนข้างเยอะในช่วงสาม week ที่ผ่านมานะครับ ก็มาเผชิญแนวปะทะใหญ่แถวๆเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะ week ที่แล้วก็ดึงกลับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับเสียทรง ส่วน time frame daily นะครับ เมื่อวันจันทร์วันจันทร์นะฮะสามารถปิดเหนือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย time frame daily ก็เริ่มเห็นชุดกลับตัวละนะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
stop loss หนึ่งร้อยห้าสิบแปด
อืม
ต่อไป
บี บี แอล
บี
กลุ่มแบงก์มาหนักๆเนื้อเนื้อวันนี้
บี แอล บี บี แอล ดู weekly ก่อน weekly ทรงคล้ายๆกันนะฮะคือย่อลงมาประมาณสักสาม week แล้วก็มาเผชิญแนวปะทะใหญ่นะแถวๆเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบนะแล้วก็ week ที่แล้วเนี่ยก็ดึงกลับปิดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นภาพ weekly ก็ยังไม่เสียทรงไม่เสียอาการ พอมาดู time frame daily ประกอบนะครับ
อืมขึ้นแล้วค่ะ
ก็เมื่อวันจันทร์เช่นเดียวกันนะฮะยืนเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ถือว่าสวยนะฮะก็มองเป็นชุดกลับตัว time frame daily ได้เหมือนกัน ส่วน stop loss หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทห้าสิบครับ
กลุ่มแบงค์ไม่มีของเข้าได้ไหมคะ
ผมว่าเข้าได้ครับ
โอเคกลุ่มไฟแนนซ์ไม่มีของเข้าได้ไหมคะอ่ามิ้งคุณฝากถามเช่นกัน
ก็น่าสนใจครับ เข้าได้ครับ
โอเคน่าสนใจรอบนี้จับตาตลาดหุ้นไทยรอบนี้ใครจะนำตลาดนะคะอ่าส่วนแบงค์ที่เหลืออย่างเช่น เอส ซี บี เค ที บี แล้วฮะจะแตกต่างจากสองแบงค์ใหญ่ไหมฮะ
เอส ซี บี Time Frame Week เนี่ยนะฮะ ถ้าเทียบกับเอ่อ K-Bank กับกับเมื่อกี้ บี บี แอล ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อ่า เอส ซี บี ดูทรง Time Frame Weekly ไม่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะเพราะว่าสี่ week ที่หลุดลงมาเนี่ยหลุดแบบหลุดโลหลุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะฮะ เอส ซี บี ไม่ค่อยสวยถ้าเทียบกับสองแบงก์ก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
อ่าอีกหนึ่งอะไรนะ เค ที บี
ค่ะค่ะหุ้น เค ที บี อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่กลุ่มนี้
เค ที บี Weekly นะฮะเมื่อเมื่อวีคที่แล้วก็แหมร่วงแรงซะเหลือเกิน แต่ว่าอย่างน้อยก็ปิดแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสามจุดห้าศูนย์ ก็ยังถือว่าพอได้ลุ้นสำหรับ Time Frame Weekly สำหรับ เค ที บี นะฮะ ทีนี้พอดู Daily ประกอบ
โอ้เต็มแท่งเลย
วันนี้ วันนี้ต้องลุ้นให้ปิดเหนือ
โอ้โห
สิบสามบาทหกสิบ
อื
นะครับ มันก็พอจะมองเป็นชุดกลับตัวได้
ม
แล้วก็จะมี stop loss ที่ สิบสามบาทสามสิบ ครับ
โอเคอ่ะกลุ่มแบงก์ขนาดกลางทิสโก้
Tisco ดู weekly ก่อน weekly ทรงๆนะฮะ ไม่ได้เสียอาการสักเท่าไหร่ เมื่อ สามสี่ week ที่แบงก์ใหญ่เขาร่วงกันลงมานะฮะ Tisco ไม่ได้เสียทรงอะไรนะ ยังสามารถที่จะยืนเหนือ เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ ได้นะครับ ส่วน Time Frame Daily ก็ถ้าจะเข้าก็เข้าได้นะครับผม
ค่ะ
Stop loss เก้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าครับ
หุ้น เค เค พี อีกตัวหนึ่งมาละ
เค เค พี ดู weekly weekly คล้ายๆคล้ายๆแบงค์ใหญ่ คล้ายๆ K-Bank คล้ายๆ
ฮะ
บี บีแอล
อืม
ลงมาสี่ week นะฮะ แล้วก็มาเจอแนวปะทะใหญ่เหมือนกันแถวๆโซนหกสิบสามบาทหกสิบห้าบาทแถวนี้นะครับ
ค่ะ โอเค
เอ่อส่วน Time Frame Daily วันนี้ถือว่าได้ลุ้นนะครับ ลุ้นให้กลับมายืนเหนือหกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้านะ มันก็จะมองเป็นชุดกลับตัว ส่วน Stop Loss หกสิบหกบาทยี่สิบห้าครับ
อ่าขอหุ้น ที ที บี ด้วยค่ะอ่ะมีคำถามมาละ
ที ที บี ดู weekly ก่อน
เมื่อสักครู่นะคะนักลงทุนที่ติดตามพี่ม่อนมาห้าร้อยท่านนะฮะ เรารู้กันแล้วนะ
Week เอ่อ weekly เนี่ยนะฮะ เมื่อ week ที่แล้วเนี่ย อืม ปิด ปิดต่ำกว่าบาท บาทสามสาม
อืม
เหลื่อมลงมาหน่อยนึง แต่ความจริงเนี่ยก็มาโดน แนวปะทะแถวบาทสามสิบเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ ก็ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่สำหรับ time frame weekly พอมาดู time frame daily อ่า เมื่อวันจันทร์ ปิดเหนือบาทสามสองก็ถือว่าโอเค มองเป็นชุดกลับตัวได้
ค่ะ
stop loss บาทสามสิบครับ
ค่ะมีนักลงทุนฝากทำหุ้นปตทสผเป็น short หรือเป็น long ตอนนี้ฮะ
สผเนี่ยนะฮะลุ้นต้องต้องลุ้นนิดนึง คือถ้าถ้ายังไม่หลุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทห้าสิบนะฮะ ขาลองก็ยังได้ลุ้นครับ
อืม หุ้นโรงพยาบาลตอนนี้แดงมาแล้ว บี ดี เอส กับ บี เอช ค่ะสองตัวค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส โอ้ จุด stop เขาลึกฮะ ยี่สิบสี่บาท แต่ว่า
โอ้แท่งแดงใหญ่ยักษ์จัง
แต่ว่าเดี๋ยวดู trailing stop ก่อนนะว่าจะหลุดหรือเปล่า
ฮะ
trailing stop ยี่สิบห้าบาทห้าสิบอย่าหลุดนะฮะ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ
หลุดถ้าหลุดล่ะ
ถ้าหลุดก็ take profit ออกก่อนครับ
โอเคถ้าหลุดยี่สิบห้าบาทห้าสิบ
ยี่สิบห้าห้าศูนย์ใช่ครับ
โอเคต่อไปบำรุงราษฎร์เลยอ่ากลุ่มที่ขึ้นมาตอนสงครามนะฮะตอนนี้กำลังปรับตัวถอยลงมา
บี เอช โอ้ ราคาแถวนี้ก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ย อืมเดี๋ยวนะฮะ
อืม
บี เอส จุด stop หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทห้าสิบครับ ซึ่ง โอ้ หลุดมาแล้ว สัปดาห์นี้หลุด หลุดทั้งสัปดาห์แล้ว เมื่อวานนี้ก็ต่ำกว่า ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทห้าสิบ เพราะนั้นฝั่ง
ค่ะ
บี เอช น่าจะต้อง ทำกำไรกันออกมาบ้างครับ
ค่ะ เค เค ซี อี กับฮาน่าค่ะ
เค ซี อี มีคนถามตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะซึ่ง
ใช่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 
ซึ่งเรามองชุดกลับตัวเนี่ยก็คือต้องต้องเหนือห้าสิบเก้าบาทซึ่งวันนี้ดูแล้วน่าจะเหนือนะฮะก็คือถ้าปิดเหนือห้าสิบเก้าบาทมันมองเป็นชุดกลับตัวรอบนี้ได้นะฮะวอลลุ่มก็แน่นๆอยู่เหมือนกันวันนี้
คนเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืมอ่ะ
ส่วนฮาน่า
เคซี อี อืม
ฮาน่าต้องต้องต้องลุ้นอีกหน่อยยังก้ำกึ่งอยู่นะฮะเอ่อต้องสามารถปิดเหนือสี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าให้ได้ค่อย follow ตามครับ
ค่ะโอเคเอาสองตัวมาด้วยกันนะฮะ จี พี เอส ซี กับ B-Grim นะฮะสองตัวเนาะหุ้นไฟฟ้าที่ยังตกตก
จีพีเอส ซี อ่าวันนี้ได้ลุ้นนะครับลุ้นให้ปิดเหนือหกสิบเก้าบาทแล้วค่อย follow ครับ
โอเค
อีกตัวอะไรนะฮะ
บีกริมอ่าสองตัวหลักอืม
บีกิม เอ่อบีกิมเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยควรควรปิดเหนือสามสิบห้าบาทยี่สิบห้าให้ได้มันมันจะดูดีกว่านี้นะแต่ถ้ามองเล็กๆสั้นๆตรงนี้ต้องปิดให้เหนือสามสิบสองบาทยี่สิบห้าซึ่งปิดเหนือมา สองสาม วันแล้วครับนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าอยากจะเข้าก็เริ่ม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 ทยอยเข้าได้บ้างละแต่ว่า
ค่ะ อืม
ชัดเจนอีกทีนี่คือต้องยืนเหนือสามสิบห้า
ค่ะหุ้น ซี พี โอ กับ แมคโคร อ่ะเอาให้ครบประกอบองค์ประกอบ commerce เลยฮะ
ซี พี โอ นะฮะจุดกลับตัวเมื่อวานนี้ได้อยู่นะฮะเพราะว่าปิดเหนือหกสิบหกบาทยี่สิบห้านะฮะมองว่าเป็นชุดกลับตัวได้สำหรับ
ค่ะ
Time Frame Daily ขอเช็ค Weekly นิดนึงอ่า Weekly ยังโอเคอยู่เพราะนั้นรอบนี้ตามได้สำหรับ ซี พี โอ
อ่าหุ้นปั๊มโอ
อ่า
อาร์ กับปั๊มบางเอ่อโทษที
แมคโครก่อนไหมฮะ
แมคโครแมคโครไอ้จบก่อนเป็นข้อเปรียบเทียบแต่ละตัว
แมคโคร weekly สวยครับผมนะฮะเอ่อการที่ย่อลงมาสาม week ที่ผ่านมานะฮะไม่ไม่หลุดสามสิบแปดบาทยี่สิบห้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการย่อเพื่อขึ้นต่อได้นะฮะสำหรับ time frame weekly
ค่ะ
ส่วน time frame daily time frame daily ต้องต้องลุ้นให้กลับไปยืนเหนือแถวสี่สิบสองบาทให้ได้ก่อนนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของสะสมเนี่ยผมมองว่าก็ก็เริ่มเริ่มทยอยเข้าได้แล้วแต่ถ้าสาย trading ก็ต้องรอยืนเหนือสี่สิบสองครับ
อืมค่ะโอเคต่อไปหุ้น โอ อาร์ กับบางจากค่ะหุ้นปั๊มอ่ะหุ้นปั๊ม
โอ อาร์ Weekly ก็ค่อยยังชั่วสาม week ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะร่วงลงมาค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่หลุด ยี่สิบสามบาทแปดสิบ นะครับ อันนี้
อืม
ยังยังพอไหวอยู่
ค่ะ
ส่วน time frame daily นะครับ ก็ถ้าจะให้ดีต้องรอยืนเหนือ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า ก่อนครับ ค่อย follow ครับ
ค่ะโอเคครบถ้วนขอบคุณค่ะ
อีกอันอะไรนะบางจาก
บางจาก บี ซี พี ค่ะ
บี ซี พี โอ้ บี ซี พี บี ซี พี มีความเสียวหน่อยตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่า week นี้ปิดต่ำกว่า ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ เนี่ยไม่ไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
พอมาดู time frame daily ประกอบโอ้ก็ยังไม่ดีนะฮะ
อืม
เอ่อ บี ซี พี จุดที่ไม่ดีก็คือตั้งแต่หลุด สามสิบบาทเจ็ดสิบห้า สังเกตนะฮะ พยายาม rebound ขึ้นไป แต่ก็ไม่พ้นแล้วมาทำ low ใหม่อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่สวยครับ บี ซี พี
ไปค่ะขอบคุณค่ะบาบาแปดศูนย์ถือต่อไหมบาบาแปดศูนย์
บาบาแปดศูนย์บาบานี่อะไรนะอาลี
อืมอืมโอ้แท่งมาเริ่มสี่แสนหน่วยที่พี่ว่าเห็น ไม่ใช่ค่ะบาบา ดี อาร์ เป็น ดี อาร์ แปดศูนย์เป็น ดี อาร์ สี่บาทถ้าใครเก็บมาเมื่อเช้าก็ได้กำไรนะฮะเมื่อเช้าข้างล่างสามบาทห้า
คือคือถ้ามองในแง่ของ volatile ที่มันพุ่งสูงขึ้นนะฮะ
อืมอืมอืม
การที่เขากลับมายืนเหนือสามบาทหกสิบสองได้ ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกเล็กๆได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นใครมีของก็ก็สามารถถือต่อได้นะครับ
ค่ะ
พอมาดู time frame เล็กๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สังเกตว่าเขาเบรกมาตั้งแต่แถวสามบาทห้าสี่นะ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น สังเกตนะฮะ พอเบรกไปเสร็จปุ๊บพุ่งเลยแล้วก็ volume เข้าด้วย
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็รายละเอียดของทางด้านข้อมูลคุณจรณเวทพี่พรก็ฝากถามรายละเอียดเชิงเปรียบเทียบหุ้นในกลุ่มว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเป็นเช่นไร